พุทธังสารนังคัจฉามิ ธัมมังสารนังคัจฉามิ สังฆังสารนังคัจฉามิ ข้าพเจ้า ขออาราธนากำลัง บารมี หลวงปู่ดู่พรหมปัญโย กำลังบารมี พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า ทุกพระองค์ บารมีพระธรรม พระอรหันต์ พระอริยสงฆ์ พระโพธิสัตว์ พระมหาจักรพรรดิทุกพระองค์ ตั้งแต่อดีตกาล องค์พระปฐม ถึงพระพุทธเจ้า องค์ปัจจุบัน และพระพุทธเจ้าในอนาคต ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ หมื่นแสนโกฏจักรวาล ตั้งสัจจะบารมี ตั้งอธิษฐานบารมี ตั้งกองบุญ ฝากกระแสจักรพรรดิไว้ยังรูปลักษณ์ พุทธ ธรรมะ สังฆะ ทั้งหมดทั้งมวล ณ วัดเมืองยะลา จังหวัดยะลา ให้เป็นกระแสเดียวกันกับจักรพรรดิ หากข้าพเจ้า หรือรูปนามใดก็ตาม ภพภูมิใดก็ตาม ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ หมื่นแสนโกฏจักรวาล สวดคาถาจักรพรรดิ ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ขอให้กระแสจักรพรรดิ สว่าง ผ่านมายังรูปลักษณ์ พุทธ ธรรมะ สังฆะ ทั้งหมดทั้งมวล ณ วัดเมืองยะลา จังหวัดยะลา สว่าง แผ่บุญกุศล แผ่เมตตา แผ่พลังงาน ครอบวิมานแก้ว ปรับภพภูมิ ส่งดวงวิญญาณ ให้กับรูปนามภพภูมิต่างๆ ที่อยู่บริเวณวัดแห่งนี้ ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ให้กับรูปนามภพภูมิต่างๆ ทั่วทั้งจังหวัดยะลา และโดยรอบ ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต หากรูปนามใด ภพภูมิใด มีความทุกข์ ขอให้พ้นจากความทุกข์ หากรูปนามใด ภพภูมิใด มีความสุข ขอให้มีความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอทุกดวงจิต ทุกรูปทุกนาม ทุกภพทุกภูมิ สามารถน้อมจิต อนุโมทนาในทุกบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้สร้างขึ้น ตราบดวงจิตของข้าพเจ้าทั้งหลายนั้น เข้าสู่กระแสซึ่งพระนิพพานในกาลอันควรเทอญ หากรูปนามใด ภพภูมิใดก็ตาม ได้เข้ามาสร้างบุญกุศล สร้างบุญบารมีในวัดแห่งนี้ ตลอดจนได้เข้ามากราบไหว้ รูปลักษณ์ พุทธ ธรรมะ สังฆะ ทั้งหมดทั้งมวล ณ วัดเมืองยะลา จังหวัดยะลา ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ขอให้กระแสบุญเหล่านั้น ย้อนกลับมาสู่ตัวข้าพเจ้า ย้อนกลับเข้ามาสู่ครอบครัวข้าพเจ้า ย้อนกลับเข้ามาสู่คนรอบตัวข้าพเจ้า ย้อนกลับเข้ามาสู่ผู้ที่สวดจักรพรรดิ สวดคาถาเงินล้าน สวดคาถาชินบัญชร ทุกรูป ทุกนาม ทุกภพทุกภูมิ ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ หมื่นแสนโกฏจักรวาล ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ย้อนกลับเข้ามาสู่ผู้ที่ร่วมตั้งกองบุญ ฝากกระแสจักรพรรดิไว้ยังสถานที่ต่างๆทั่วโลก ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ย้อนกลับเข้ามาสู่ผู้ที่ร่วมอนุโมทนาในทุกบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้สร้างขึ้น ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ย้อนกลับเข้ามาสู่รูปนามภพภูมิต่างๆ ทั่วทั้งวัดแห่งนี้ ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ย้อนกลับเข้ามาสู่รูปนามภพภูมิต่างๆ ทั่วทั้งจังหวัดยะลา และโดยรอบ ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ย้อนกลับเข้ามาสู่รูปนามภพภูมิต่างๆ ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ หมื่นแสนโกฏจักรวาล ตราบดวงจิตของข้าพเจ้าทั้งหลายนั้น เข้าสู่กระแสซึ่งพระนิพพานในกาลอันควรเทอญ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา พลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา พลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา พลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ